การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับที่ได้ให้เกียรติให้โอกาส
TBEX เอเชีย 2015 ชื่อนี้อาจไม่คุ้นหูสำหรับคนไทยมากนัก แต่สำหรับนักท่องเที่ยวแล้ว ชื่อนี้มีความสำคัญไม่น้อย เพราะเป็นงานระดับโลกที่รวบรวมเหล่าบรรดา Blogger หรือนักเขียนออนไลน์ชื่อดังจากทั่วโลกมาอยู่ในงานนับร้อยนับพันคน ที่สำคัญ งานนี้กำลังจัดขึ้นในประเทศไทย ซึ่งถือเป็นประเทศแรกในภูมิภาคเอเชีย ที่ได้รับเลือกให้เป็นเจ้าภาพจัดงานนี้ขึ้น ในวันที่ 15-17 ตุลาคม 2558 นี้ ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ด้วยศักยภาพของ Blogger ที่มีแฟนเพจติดตามจำนวนมาก และเป็นที่รู้จักของคนทั่วโลก บวกศักยภาพด้านการท่องเที่ยวของไทยที่มีความสวยงาม ราคาไม่แพง มีศิลปะวัฒนธรรมโดดเด่น ทำให้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย หรือททท.เตรียมดึง Blogger ที่มาร่วมในงาน ช่วยเผยแพร่แหล่งท่องเที่ยวอันสวยงามของไทย ให้ออกสู่สายตาชาวโลกมากยิ่งขึ้น นางจุฑาภรณ์ เริงรณอาสา รองผู้ว่าการด้านตลาดยุโรป แอฟริกา ตะวันออกกลาง และอเมริกา การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยมองว่า กลุ่ม Blogger มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจของนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก ซึ่งททท.ได้ให้ความสนใจทำตลาดผ่านช่องทางออนไลน์มาต่อเนื่องระยะหนึ่งแล้ว เพราะเป็นช่องทางที่เข้าถึงนักท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดี
Angela Scott.
งาน TBEX เอเชีย 2015 จึงเป็นอีกโอกาสสำคัญที่ไทยจะสร้างชื่อเสียงผ่านบรรดา Blogger ที่คาดว่าจะมาร่วมงานนี้ถึงจำนวนกว่า 1,000 คน โดยแบ่งเป็น Blogger จากตลาดอเมริกา 52% ยุโรป 37% เอเชียและออสเตรเลีย 11% เชื่อว่า Blogger ในงานนี้จะกระตุ้นยอดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกให้เดินทางมาเที่ยวในประเทศไทยเพิ่มได้อีกมาก เพราะ Blogger แต่ละรายต่างก็มีผู้ติดตามมากกว่า 10,000 คน นอกจากนี้งานนี้ยังเปิดโอกาสให้หน่วยงานภาครัฐและเอกชนในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจากทั่วโลกได้นำเสนอข้อมูลท่องเที่ยวของไทยสู่สายตาชาวโลกด้วย และในขณะเดียวกันผู้ซื้อและผู้ขายในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยจะได้พบปะและเจรจาธุรกิจภายในงานด้วย ขณะที่ททท.ก็เตรียมจะนำเสนอเส้นทางที่สอดคล้องกับนโยบายท่องเที่ยววิถีไทยและสินค้าท่องเที่ยว 12 เมืองต้องห้ามพลาดให้กับ Blogger และผู้ที่เกี่ยวข้องในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวด้วย งาน TBEX เอเชีย 2015 ถือเป็นการสร้างการรับรู้ต่อเมืองไทยในมุมที่กว้างขึ้นและสามารถเข้าถึงกลุ่มนักท่องเที่ยวได้มากขึ้นตอบรับกับกระแสของโลกที่ช่องทางออนไลน์เป็นช่องทางหลักในการหาข้อมูลและการตัดสินใจรวมทั้งการจัดการด้านการท่องเที่ยวคาดว่าจะสามารถสร้างการรับรู้หลังการจัดงานได้อย่างน้อย 10 ล้านคนและยังจะสร้างเม็ดเงินเข้ามากระตุ้นเศรษฐกิจไทยท่ามกลางสภาวะเศรษฐกิจทั่วโลกที่เป็นขาลงในขณะนี้ได้ไม่มากก็น้อย